รีวิวสนามบินแฟโรเล็กๆ แต่ขายดีมาก ที่หมู่เกาะแฟโรนะคะ มีสนามบินเพียงหนึ่งที่เท่านั้นก็คือที่นี่ค่ะ สนามบิน Vágar Airport เป็นสนามบินหลักของหมู่เกาะแฟโร สนามบินเล็กๆที่มีบรรยากาศเรียบง่าย สะอาดและดูแลอย่างดี มีร้านคาเฟ่อยู่ สอง ร้านค่ะ คือด้านในกับด้านนอก และมีร้านขายของที่ระลึกที่ขายสินค้าท้องถิ่นของแฟโร การเช็คอินเป็นระบบที่สะดวกรวดเร็วค่ะ ไม่ต้องใช้เวลารอนาน การเดินทางเข้าเมืองนอกจากจะเช่ารถแล้วนะคะ ก็ยังมีรถบัสที่ทำงานเป็นรอบๆ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการบินเข้าออกจากสนามบินนี้นะคะ ก็คือช่วงเวลาที่อากาศปลอดโปร่งค่ะ เพราะว่าแฟโรนะคะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก อาจทำให้เที่ยวบินล่าช้าหรือถูกยกเลิกได้ในบางกรณี ที่นี่เป็นสนามบินเล็กๆก็จริงนะคะ แต่ที่น่าแปลกมากที่สุดก็คือหลังจากลงเครื่องนะคะ ทุกคนต่างขนทั้งแอลกอฮอล์ช็อกโกแลตเข้าในเมืองมากมาย ที่ทุกคนช็อปกันอย่างบ้าคลั่งอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าข้างในเมืองนี่หาซื้อยากและแพงมากไม่ได้ขายตามซูเปอร์โดยทั่วไป แต่ต้องเป็นร้านขายเหล้าโดยเฉพาะแถมภาษีนำเข้าแอลกอฮอล์นี่คือสูงมากๆ คนที่นี่เลยนิยมในการซื้อร้านปลอดภาษีที่สนามบินโควต้าแอลกอฮอล์ของแต่ละคนนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะกระซิบว่าเยอะกว่าเมืองไทยมากๆค่ะ